สวัสดีครับ สวัสดีชาวเจาะลูกหนัง Guru Community นะฮะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับแจ็คเล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นประจำทุกวันที่มีฟุตบอลทำการแข่งขันเลย วันนี้โปรแกรมฟุตบอลประจำค่ำคืนวันพุธเยอะเหมือนเดิมเลยนะฮะ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ก็มีนะคู่ใหญ่ๆ นี่ก็ลงเตะกันในวันนี้ด้วยอย่าง มาดริดกับซิตี้แล้วก็ข้ามไปพรีเมียร์ลีกนี่มีอีกหนึ่งเกมนะครับ เป็นแอสตันวิลล่าที่จะพบกับลิเวอร์พูลก็เดี๋ยวจะมา preview กันแบบพอหอมปากหอมคอเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มกันหน่อยกันแล้วกันสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกของวิลล่าที่จะพบกับลิเวอร์พูลนะครับอ่ะก่อนจะไปว่าถึงตรงนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะย้ำเหมือนทุกๆ ครั้งเลยนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานเจาะลูกหนังแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยกันละกันในทุกๆ ช่องทางเลยตอนนี้มีครบทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook เองนะครับ ทาง YouTube ทาง TikTok แล้วก็รวมไปถึง ทาง X ด้วยเรียกว่ามีใน ทุกแพลตฟอร์มแบบครบครันเลยนะครับ กดไว้กดหัวใจไว้กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารความเคลื่อนไหวนะ มีหมดนะทั้งสกู๊ปข่าว วิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงโน่นนี่นั่น เรียกว่ามีครบเลยนะครับสำหรับ เจาะลูกหนัง Guru Community นะครับอ่ะมาว่ากันที่เกมพรีเมียร์ลีกนะครับคู่ของแอสตันวิลล่าที่พบกับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับถือเป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญที่เพราะว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลครับจะได้ลงเตะเรียกว่าเป็นครั้งแรกของซีซั่นนี้เลยนะครับที่จะเตะมากกว่าทีมอื่นๆนะครับเพราะว่าโปรแกรมนัดนี้เนี่ยถูกขยับถูกเลื่อนมาจากเกมเดือนหน้าที่โปรแกรมเนี่ยมันไปทับกับรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวคัพในรอบชิงชนะเลิศที่จะเจอกับนิวคาสเซิลนะครับฉะนั้นเกมนี้เนี่ยถูกโยกมาเล่นกันในวันนี้ก่อนลิเวอร์พูลก็ งงๆเหมือนกันนะฮะแทนที่โปรแกรมก่อนเจอกับซิตี้จะได้พักเจ็ดวันกลายเป็นได้พักแค่สองวันสามวันก็ต้องเตะกันอีกแล้วนะครับส่วนวิลล่าเองก็อยากจะเลื่อนเหมือนกันเพราะว่าโปรแกรมเดี๋ยวมันจะหนักมากนะครับเดี๋ยวทั้งมี เกมพรีเมียร์ลีกอีกมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกเรียกว่าวิลล่าขอเลื่อนนะครับพรีเมียร์ลีกก็ไม่ให้เลื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตะบี้ตะบันลงเตะกันต่อไปครับแต่ว่าด้วยขนาดทีมของทั้งสองทีมก็ต้องยอมรับว่าตัวผู้เล่นเนี่ยมันพอแหละตัวผู้เล่นบาดจงบาดเจ็บอะไรก็ไม่ได้เยอะกันมากแล้วนะครับอย่างฝั่งเจ้าถิ่นเอ่อแอสตันวิลล่าเองเกมนี้นี่น่าสนใจครับตรงที่สภาพทีมแล้วก็ตัวผู้เล่นจริงๆถือว่าพร้อมมากๆนะครับโอเคฟอร์มช่วงหลังอาจจะดูตะกุกตะกักติดติดขัดขัดไปบ้างนะแต่ว่าเมื่อเหลือบมาดูคุณภาพของตัวผู้เล่นแล้วก็ต้องยอมรับว่าไม่ธรรมดานะครับตัวผู้เล่นของเอ่อวิลล่าผู้รักษาประตูอย่างเอมี่มาร์ติเนสนี่ก็ระดับแชมป์โลกนะครับในแนวรับอย่างอักเซลดีซาซี่ที่ได้มาใหม่ก็ถือว่ามาลงแล้วก็ช่วยทีมได้นะครับเช่นเดียวกับบูบาก้ากามาร่าลูก้าดีนนะครับในแดนกลางจอห์นแม็กกินก็ยังอยู่นะครับยูริเทเลมังก็ยังอยู่นักเตะใหม่อย่างดอนเยลมาเล่นก็พร้อมลงสนามนะครับตัวที่ฟอร์มดีๆอย่างจาคอบแรมซี่ มอร์แกนโรเจอร์นี่สุดยอดฟอร์มกำลังแรงเลยนะครับกองหน้าอย่างออลลี่วัตกินก็ยังพร้อมลงสนามนะครับเช่นเดียวกับพวกบรรดาตัวใหม่ๆอย่างมาคัสแรดฟอร์ดมาโกอาเซนซิโอนี่เป็นโอ้โหตัวระดับทีมชาติทั้งนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวผู้เล่นของแอสตันวิลล่าไม่ธรรมดาภายใต้การคุมทีมของเอเมรี่เองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแข็งโป๊กเหมือนกันนะครับเจอวิลล่าทีไรลิเวอร์พูลก็ไม่เคยง่ายอยู่แล้วถ้าใครจำไม่ผิดเคยโดนมาแล้วนะครับเจ็ดลูกเนี่ยลิเวอร์พูลก็เคยโดนมาแล้วนะหกลูกเจ็ดลูกที่เคยโดนมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเกมนี้ครับเป็นอีกหนึ่งเกมวัดใจแล้วก็วัดเรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะลิเวอร์พูลเองวัดกลิ่นของอาร์เนอ สล็อตได้เหมือนกันครับเพราะว่า จากเกมนัดที่ผ่านมาที่บทเอาชนะวูฟมาได้เนี่ยโอ้โหหลายคนเริ่มเห็นแล้วครับว่ามันเหนื่อยล้าทั้งเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายจริงๆนะครับสภาพจิตใจมีผลต่อร่างกายจริงๆครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับณตอนนี้โปรแกรมมันถี่ยิบไปหมดเลยแล้วก็ดันเป็นเกมสำคัญติดๆกันด้วยครับเอเวอร์ตันไล่มาเป็นวูฟคือถ้าเอเวอร์ตันมันเก็บสามแต้มได้เกมกับวูฟมันคงผ่อนคลายหน่อยแต่นี่กลายว่ามันได้แต้มเดียวมันก็ต้องไปใส่เต็มที่กับวูฟแล้วสุดท้ายก็แผ่วในครึ่งหลังเกือบโดนเอาตัวรอดมาได้ก็ถือว่าบุญนะครับเกมถัดมาอ่ะเกมนี้มาเจอวิลล่าอีกแล้วเดี๋ยวถัดไปเจอแมนซิตี้อีกถัดไปเจอนิวคาสเซิลอีกไม่มีเบาสักเกมนะครับฉะนั้นเนี่ยโอ้โหวัดเรื่องของสภาพร่างกายสภาพจิตใจของนักเตะได้เป็นอย่างดีเลยครับตัวผู้เล่นไม่น่าจะผิดแปลกไปจากเดิมมากมายนะครับอาร์เน สล็อตชัดเจนในเรื่องของตัวผู้เล่นอยู่แล้วผู้รักษาตัวอลิสซงเบเกอร์แนวรับก็คงเป็นเทรนต์โกนาเต้ฟานไดแล้วก็แอนดรูโรเบอร์สันเหมือนเดิมด้านกลางก็คงไม่เปลี่ยนแล้วครับไรอันกราเฟนแบร์กช่วงหลังก็ดูแผ่วๆลงมาเหมือนกันอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลในแดนหน้าถ้าจะมีเปลี่ยนก็ตรงตำแหน่งหน้าเป้าจะเป็นดาวิดนูนเยสสลับกับโจต้าไหมทางซ้ายก็คงต้องเป็นหลุยส์ดีอาร์สเหมือนเดิมเพราะว่าโคดี้กัปโปยังไม่พร้อมนะครับทางขวาโมซาร่าขาดไม่ได้อยู่แล้วขาดโมซาร่าชั่วโมงนี้ก็เหมือนขาดใจนะครับฉะนั้นนะตอนนี้ในลิเวอร์พูลเองสภาพทีมสิบเอ็ดตัวผู้เล่นเนี่ยมันมีประมาณนี้ครับมีประมาณ สิบสาม สิบสี่ คนที่พร้อมจะสลับลงแต่ก็เป็นตัวผู้เล่นที่ผมว่าทุกๆคนก็พอจะคาดการเอาได้นี่คือหนึ่งเกมที่หนักหนาสาหัสสำหรับลิเวอร์พูลครับช่องว่างเจ็ดแต้มกับอาร์เซนอลก่อนเริ่มเกมนี้จะไม่แย่จนเกินไปถ้าลิเวอร์พูลจะเก็บได้หนึ่งแต้มกลับออกมาผมมองว่าโอเคเตะมากกว่าอาร์เซนอลหลังจากจบเกมนี้แล้วนำแปดแต้มไม่ใช่เรื่องเสียหายครับไม่ใช่เรื่องเสียหายอาร์เซนอลเองก็ไม่ได้ว่าต้องเจอโปรแกรมที่มันง่ายดายอะไรมากมายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าการที่อาร์เนอ สล็อตจะไปเน้นเล่นเกมนี้แบบปลอดภัยแล้วก็ขอหนึ่งแต้มกลับออกมาก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายสำหรับระยะทางในการลุ้นแชมป์ต่อไปกับอาร์เซนอลนะครับส่วนผลการแข่งขันจะออกมาเป็นแบบนี้ไหมไปรอลุ้นเอาก็แล้วกันนะครับนี่คือการคาดการณ์นะส่วนที่เหลือครับฝากไปติดตามด้วยกับเจาะลูกหนัง Guru Community นะฮะในช่วงของไลฟ์สดแล้วก็รวมไปถึงบรรดากูรูท่านอื่นๆที่ฝากบทวิเคราะห์วิจารณ์กันไว้ก็แล้วกันนะครับยังไงอย่าลืมด้วยติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ Facebook YouTube TikTok แล้วก็ X นะครับสามารถติดตามพวกเราได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเจาะลูกหนัง Guru Community กันด้วยนะครับวันนี้แจ็คเล็กมาเช็คให้ก่อนเกมในประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฝากกันด้วยกับทุกๆช่องทางของเจาะลูกหนัง Guru Community นะครับเดี๋ยวไปเจอกันต่อในช่วงไลฟ์กันแล้วกันนะฮะอ่ะวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ